これを使え。
変身。
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา cast เกม rider dattle นะครับ ก็เป็นเกม Rider สเปคต่ำนะฮะ ถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่า มันเป็นทางเทคนิคนะครับ ก็ cast ครั้งแรกนะไม่เป็นไรคงไม่เป็นไร ก็ลองดูก่อนนะครับ โอเค ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ V1 จนถึงDK เลยครับ ก็จะเป็นตัวอะไรดี ผมเป็นจะเป็นตัวที่ยังไม่เคยเป็นนะฮะ ก็จะเป็น ริวชิเป็นแล้ว นี่เป็นแล้ว อูกะก็เป็นแล้ว เป็นตัวอะไรดีเนาะ เป็นนี่แล้วกันครับ นี่ฮะ เบลดครับ มาสไลเดอร์เบลดแล้วกันครับ มา เริ่มเล่นกันเลย ปิโซโปคิโช ฮิชิโกอิสถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ พอดีว่าผมยังไม่ชิน นะฮะ ซุนต่อ ป้อมหน่อยชนะแล้วหนึ่งครั้งนะ ตึกรอบหนึ่งกระโดดโอ้ยบอล โอ้โห ไอ้กิกกี้นี่ก็เก่งใช้ได้นะ เจอพลังหมัด ต่อยไปเป็นไง ยื้อเริ่มนะ อีกรอบหนึ่งป้อง การแคสเกมก็ของมีเพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ